ว้าว ที่นี่เป็นที่ดินว่างเปล่าขนาดใหญ่พี่ดิ๊ก มันดีมากเลย ที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจที่นี่ อ่า ใช่แล้ว และฉันก็เป็นขอทานท่านหนึ่ง ชื่อบอส หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่าชีวิตขอทานสามทุกคน คิดยังไงนะ ถึงอยากจะลองมาเป็นขอทานดูเนาะ เออ เออ แล้วเป็นขอทานที่เอ่อมีวิสัยทัศน์กว้างไกลด้วยนะ อยากจะเริ่มต้นธุรกิจ เออ ไหนๆมาลองกันเลยดิ โอ้ นี่คือ เอ่อ พ่อค้านายหน้าที่ดินหรือเปล่าเนี่ย ฮ่าฮ่า เรื่องไร้สาระเช่นนี้ ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนใจง่าย แต่การเริ่มต้นธุรกิจในดินแดนที่ถูกทอดทิ้งเช่นนี้ จะส่งผลให้ล้มละลายได้นะ โอ้ เฮ้ย พ่อค้านายหน้าที่ดินเขาดูถูกนะเนี่ย อ่าฮะ แล้วเธอเป็นใครเนี่ย คุณเป็นใคร เออ ใช่ ฉันน่ะ ฉันน่ะ เป็นคนที่ซื้อขายอาคารแล้วก็พื้นที่ที่ดินเปล่าไงล่ะ โอ้ อ่า ใช่แล้ว นายน่ะ คุณบอสขอทาน จะต้องมีคนที่จะผ่านมาแถวๆนี้นะ ถ้าไม่มีคนมาเนี่ย ธุรกิจมันก็จะล้มเหลวไง ไม่มีคนมาใช้จ่ายใช้สอยแถวเนี้ย ไม่มีคนแล้วจะทำธุรกิจได้ยังไง โอ้ แต่ว่านะ ฉันก็รักสถานที่ที่นี่มากๆเลย และฉันก็เลยอยากจะทำที่นี่ อืม คุณบอสขอทานเนี่ย ค่อนข้างดื้อด้านนะเนี่ย <laughs> บอกว่าจะเจ๊งก็ยังจะทำนะเนี่ย โอ้ หรือว่าเรียกว่ามีความมุ่งมั่นดีนะ เอ๊ะ นี่ นายไม่เข้าใจเหรอ เออ แล้วจะซื้อที่ดินตรงนี้ไปทำธุรกิจเนี่ยนะ ก็ใช่นะสิ แล้วจะไม่ซื้อที่ไหนล่ะฮะ ก็มันมีแต่ตรงเนี้ยนะ ก็จะซื้อที่นี่ไง อ๋อ โอเค งั้นนายก็มาหาฉันแล้วกัน มีเงินใช่ป่ะล่ะ เงินเหรอ เอ่ม ขอติดไว้ก่อนได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่ได้ โอ้ งั้นต้องไปเก็บตังค์ใช่ไหม เออ โอเค เดี๋ยวฉันจะลองไปหาเงินที่ตกตามพื้นดูแล้วกัน โอ้ แล้วเขาก็หายไป <laughs> เอาแหละ อันดับแรกเราต้องมาเก็บเหรียญกันก่อน เก็บเหรียญ นี่ โอ้ เฮ้ย โอ้โห ใครมาทำตังตกไว้แถวนี้เยอะแยะเลยเนี่ย <laughs> ใครมาทำตังตกไว้คะ อ่า เรียบร้อย เราได้ตังมาแล้ว ร้อยกว่าบาท ใช่ แล้วเราก็ต้องเก็บต่อไป เก็บต่อไป นี่เป้าหมายของเราเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่นบาทนะ เพื่อจะ เอ่อ เก็บตังค์เป็นทุนในการ เอ่อ สร้างธุรกิจอันใหญ่โต อันมหาศาลของเรา <laughs> ไหนดูสิ โอ้ นี่ไง ร้าน ถ้าเราเก็บตังค์ได้หนึ่งหมื่น เราจะซื้อร้านกาแฟได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง <laughs> ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะ สามร้อยกว่าบาทเอง ตรงนี้ก็มีการอัพเลเวลใช่ไหม โอ้ เป็นอัพกำลังกาย นี่ อัพกำลังกายเพื่อที่จะแบบหาตังค์ได้เร็วขึ้น <laughs> แบบไปไปงมหาเหรียญขุดเหรียญตามพื้น นี่เหรียญหรือหอยเนี่ย อ่ะ ไปขุดเอาตามพื้นเอา อืม โห ตังขึ้น ตังขึ้นเร็วมากเลย ปับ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 โหนี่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 ขึ้นหลอดมาแล้ว ขึ้นหลอดมาแล้ว โห เร็วมาก เร็วมาก อัพอีกก็จะเร็วอีกใช่ป่ะ ป้าบเขาให้ ปู อื้อหือ อื้อหือ เออรู้สึกเหมือนเล่นไอแมวป๊อปอยู่แหละ อืม กดอีก กดอีก อืม โอ้ย วันนี้จะได้ร้านกาแฟไหมเนี่ย โอ้ย นี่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  เราได้หนึ่ง หนึ่งพันบาทแล้ว โอ้ อีกเก้าพันกว่า อีก เอ่อ แปด แปดพัน เก้าพัน โอ้ แล้วนี่เราแวะกลับมาที่บ้านของคุณขอทานนะ มีหลายอย่างเลยนะ อ่า ที่ดินเมื่อกี้ที่เป็นที่เราไปหาเงิน แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอะ โอ้ หมู่บ้าน โอ้ โอ้ หมู่บ้าน โอ้ แปลว่า โอ้ เข้าใจแล้วที่ อ่า คุณลุงคนเมื่อกี้พูด ว่าจะมาทำงานหาเงินตรงเนี้ยได้ยังไง เพราะมันไม่มีอะไรเลย แล้วตรงนี้ก็มีเมืองอยู่แล้วด้วย โอ้โห มันเป็นอย่างนี้เอง แล้วนี่ก็คือบ้านของเราเหรอ นี่ บ้านของเรา โอ้ มันสามารถ ลดความตึงเครียดได้ โอ้โห มีหลายอย่างให้ทำเลยนะเนี่ย อ่า แต่ว่าตอนนี้เราขอไปมุ่งมั่นที่จะ ที่จะเก็บตังค์ให้ได้หนึ่งหมื่นก่อนนะ เราจะสร้างร้านกาแฟให้คุณขอทานเขา เออ เอาละในที่สุดเราก็เก็บตังค์จนได้ หนึ่งหมื่น บาทจะได้ เห็นปะ หนึ่งหมื่นแปด บาทด้วย <laughs> นี่ เราสามารถสร้างร้านกาแฟได้แล้วนะ เอาเลย ฮะ นี่ เจ้าเด็กขอทานตอนนั้นงั้นเหรอ เฮ้ย นายเอาจริงงั้นเหรอ ที่จะเริ่มต้นธุรกิจที่นี่อย่างจริงจังนะ อ้าว แน่นอนสิ โถ มาขนาดนี้แล้ว ใช่ <laughs> ใช่เลย อ๋อ นี่ นายมีจิตวิญญาณของการค้าขายจริง แต่ว่าไม่เห็นมีใครเลย แต่ผมชอบที่นี่นะ โอ้ นี่มีลูกค้ามาแล้วนี่ โอ้ ดี ทำเลย นี่ อ่า ผมเตือนคุณแล้วนะ อย่ามาร้องไห้ทีหลังแล้วกัน โอ้ คุณสามารถรวบรวมลูกค้าโดยการแตะที่จอ อะ อย่างเงี้ยเหรอ โอ้ เนี่ยนะ โอ้ เรียกลูกค้า เรียกลูกค้า ลูกค้า ลูกค้ามาเร็ว เอ๊ะ อย่าให้ตาลุงคนนั้น มาดูถูกเราได้ เราต้องหาลูกค้าให้ได้เยอะๆ โอ้โห ใครบอกไม่มีคนมา เนี่ย มีคนมาเห็นเรา ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำอะไรที่ดินรกร้างขนาดนี้ ลูกค้ามาแล้ว เร็ว อะไรอะ ร้านโดนัท ห้าหมื่น โอ้ ได้เลยจ้ะ ได้เลย มีอัพ อัปเกรดได้ด้วยเหรอ หนึ่งเค โอ้ โอ้ อัพเลยดิ อ่ะ อัพเลย รออะไร <laughs> นี่ เรียกลูกค้าได้เร็วขึ้น เรียกลูกค้าได้เร็วขึ้น ปะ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 เลย เอาเลยครับลูกค้า เชิญเลยครับ คุณลูกค้า ถูกๆเลยครับ ร้านกาแฟขอทานครับ อือหือ ดูดิ ลูกค้าอร่อยชื่นใจทุกคนเลยเห็นปะ ลูกค้าอร่อยชื่นใจทุกคนเลย โอ้โห สนุกมากเลยเนี่ย <laughs> คุณลูกค้าครับ เชิญเลยครับ อื้อหือ ลูกค้ามาไม่ขาดสาย ลูกค้ามาไม่ขาดสาย โห นี่ตกแต่งร้านได้ด้วยเหรอ โอ้ นู่มีดาวมิชลินด้วยเหรอ ถ้าตกแต่งเนี่ยจะต้องได้รับการยอมรับซะก่อนนะ จะต้องได้ดาว จะต้องเป็นร้านติดดาวแบบร้านดัง ร้านดี ร้านเด็ดอะไรอย่างงี้ <laughs> มา ต่อไปมุ่งเป้าหมายไปที่ร้านโดนัทกันดีกว่า ป๊าบเขาให้ไปเลย สองหมื่นแล้วนะ ตอนนี้ สองหมื่นแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ ขอทานจะเป็นคนรวย <laughs> เนี่ยเราเดินทางมาถึง สามหมื่นแล้ว โห ครึ่งทางแล้วนะ ใกล้ใกล้ละ นี่ ใกล้ความฝันแล้ว เราจะได้มีร้านโดนัทอีกหนึ่งร้าน อ่ะ เฮ้ยสี่หมื่นแล้วจ้า อีกนิดเดียวจ้า เราจะได้เปิดร้านโดนัทคู่กัน ก็เป็นกินกาแฟกับโดนัท โอ้โห เข้ากันอะไรขนาดนี้ โอ้ห้าหมื่นแล้ว ว้าว ว้าว ซื้อร้านกาแฟ เอ้ย ซื้อร้านโดนัท ป้าบ อือหือ โอ้ หมู่บ้านขี้ <laughs> หมู่บ้านขี้เหรอ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะมีเห็ด มีเห็ดเกิด นี่ครับ โบรกเกอร์สังหาริมทรัพย์บอกให้ผมมาที่นี่ มองซ้ายมองขวา โอ้ สวัสดี ผมได้ยินเกี่ยวกับการเปิดร้านของคุณนะ ลำแสง เอ๊ะไม่เป็นเช่นนั้น แค่ค่าจ้าง ถ้ามาเป็นโลกเสร็จของฉันแล้วก็จะทำให้ร้านกาแฟเนี่ย เติบโตมีกำไรมหาศาลร่ำรวย เอ๊ะ มีอะไรเหรอ ขอทาน ฉันเนี่ย เริ่มต้นธุรกิจในที่ดินว่างเปล่านะ ขายกาแฟกับโดนัท ฮะ จริงเหรอ โอ้ นี่ แล้วนายจะให้ฉันช่วยใช่ไหมเฮ้ยไม่ต้องพ่นเลย อยากให้จะมีชื่อเสียงอ่ะ จะทำให้ร้านดังๆใช่ไหม ใช่อืมฉันรู้ว่านายมีผู้ติดตามเยอะ อืม ไม่ต้องห่วงนะ ฉันมีเงินเดือนให้แน่นอน โอ้ ก็ได้ โอเค งั้นไปด้วยก็ได้ เลย let's go นี่ เรียบร้อย โอ้โห แปลว่าที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี่ย นี่ไงเราได้ โอ้ย เก็บเลย นี่ไงเราได้ เราได้คนมาช่วยงาน อ๋อ คือเราจ้างเด็ก เราจ้างเด็กฝึกงาน <laughs> เราจ้าง เราจ้างลูกจ้างเนี่ย เราจ้างคนขาย เอามาช่วยกันขายเนาะ เออ อะไรอ่ะ นี่มี โอ้ มีอะไรขึ้นมา ลูกค้า โอ้ นี่เป็น skill เพิ่มเติมที่จะทำให้มีลูกค้า เพิ่มขึ้น แต่ตั้งห้าหมื่นนะ แรงนะ <laughs> นี่อะไรอ่ะ โอ้โห นี่ มันมีตัวช่วยเพิ่มเงินให้ด้วย โห ขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ ยอดเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยม อืม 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 ส่วนจับเวลาคือเอียง โอ้ ลองนี้ ลอง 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 เออ อื้อหือ สุดยอด สุดยอด โอ้โห ขายเร็ว ขายดี ขายดี ขายดีเลย โอ้โห ตังขึ้น ตังขึ้นพุดพับเลยเห็นปะ อ่ะ เอาหน่อย เอาหน่อย เออ มาเลย ลูกค้า มาค่ะ Come on <laughs> โอ้โห ลูกค้ามาพึบพับเลยเด้อ ดูสิหลอดพุ่งปรีดปราด เนี่ย ไอ้ตาลุงที่ดูถูกไปเมื่อกี้ เห็นหรือเปล่าเราลูกค้าเยอะแยะเลย โอ้ ต่อไปจะเป็นร้านเค้กใช่ไหม ข้าวเค้ก อ่า เป็นอาหารของคนเกาหลี ใช่ป่ะ น่าจะเป็นอาหารเกาหลี อืม น่าสนใจ นี่ โอ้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 มีถุงเงินถุงเงิน เก็บก่อน เออ นี่ และนี่ก็คือผลประกอบการของเราในวันแรกนะ นี่เราได้เงินมาทั้งหมด ห้าแสน เฮ้ย บ้าไปแล้วแค่ขายโดนัทกับกาแฟ <laughs> เอ้ย ไว้ เอ่อ ในคราวหน้าดีกว่าเนาะ เนี่ย ไว้ในคราวหน้า เราก็มาช่วยคุณขอทานเนี่ย เอ่อ ให้เป็นคนรวยมากขึ้นด้วยการขยายกิจการ ไม่ว่าจะเป็นร้านเค้กข้าวหรือว่าร้านอาหาร เอ่อ เอ่อ อสังหาริมทรัพย์ทั้งหลาย เราจะมาช่วยคนจนคนนี้ให้เป็นคนรวย เย้ โอเค ไว้คลิปหน้า ไม่รู้ว่าลงวันไหนนะ <laughs> รอติดตามชมกันด้วยนะ คลิปต่อไปเนี่ย ไว้เจอกันจ้า บ๊ายบาย